ด่วนหามหนิงปณิตา ส่งโรงพยาบาล แห่ส่งกำลังใจให้หนิงปณิตา เรียกว่าเป็นดารานักแสดงและผู้จัดละคร มากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย สำหรับหนิงปณิตาถูกโยงข่าวนางร้ายหน้าเหวี่ยง สามีมีคนอื่น ซึ่งเมื่อช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้น เจ้าตัวได้ไปฉลองกับลูกสาวและคุณแม่ที่ประเทศเกาหลีแบบไร้เงาสามีจินจริน และพอกลับมาหนิงก็มาลุยงานทันที ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆ กับประเด็นที่เกิดขึ้น ต่อมาหนิงปณิตาได้รีโพสต์ ไอ จี Story ขณะที่มีคนส่งดอกไม้มาให้ที่โรงพยาบาล ซึ่งล่าสุดทางเลขาของหนิงปณิตานั้น ได้โพสต์ภาพขณะที่หนิงนอนรักษาตัวอยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล โดยระบุข้อความเอาไว้ว่ากลับมาก็ลุยงาน บอกให้พักพักพักเป็นไงล่ะ จะแกร่งไปถึงไหน คนนะไม่ใช่เครื่องจักร หมดเลยสภาพนายตรู